สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้การพาหน่อยมายางตลาดพ้นทรายเนาะค่ะเนาะพอดีว่าไปซื้อพิซซ่ามากก็เลยมาแวะก่อนเข้าบ้านค่ะ ตลาดพ้นทรายไปเบิ่งพ่อใหญ่อยากกินไอ้เอ็ม มันเรียกว่ายังเกาะไอ้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกอีสานนะนะระวังนะลูก มาจ้ะ มาอาร์ตกันเพื่อทะเล ของขายเยอะเลย ไม่เอาไม่เอามา Yeah, you have toy already. เอากดนะ ก็มาชอบกดเอากดชอบ ใช่ไหม จิ้งหรีดชอบเยอะเลย เยอะเลยไป พี่เกยอย่าซน คุณนายอน น
Yeah, yeah, I took the picture. You can buy it.
นะ ไป ที่มาซื้อหอยแครงจ้ะ แครง สด มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ไหนเนาะจ้าสิบเอ็ดร้อยบาทจ้า
What is this one barbecue, this one not? What?
มีก็บ่ถอดเลยเนาะ
อืม
หายใจออก
อุ้ยอันนั้นเม็ดมันก็เอามันหนึ่งเนาะ
แม่น
ต้ม
ยาวดิ
อืม กินแต่เม็ดมันก็แซ่บแล้วล่ะ แบบนี้
หัว
นี่ แซ่บแซ่บจ้ะ อืมมัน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 กำลังมันมันนะอืม แมน ตากตากกับนอร์เวย์ด้วย อืม ไปจ้า แต่พาไปเก็บหน่อไม้กินจักรอบกันค่ะก่อนจะกลับเนาะ อย่างอื่นบ่อยากเด้อค่ะเมื่อวานไปซื้อพิซซ่า มาแล้วมื้อแลงก็สิ เฮ็ดจักหน่อยกินเนาะค่ะแล้วก็ตีก็สิมาเก็บหน่อไม้ไปแกงจักหน่อยค่ะ มื้ออื่นก็จะได้เดินทางกลับแล้ว อุ้ยลมแท้เนาะ มาอีกแล้วจ้ามาเก็บขะแหนง แหนงแหนงหน่อไม้ วันนั้นกินแซ่บแซ่บค่ะแต่บ่คนหลายเนาะ แย่งกันกินมันก็เลยแซ่บจ้ะ ก็สิมาเก็บไปกินอีก ก่อนจะเดินทางกลับ สู่นอร์เวย์ เนี่ย ยอดมันเนาะ นี่ค่ะ มาแล้วก็บ่อยากกลับพี่น้อง มันม่วนจ้ะตีมาพี่น้องถามว่าคือบ่พาลูกไปหันไปนี่แหน่บ่อยากไปไสแม่จ้ะ ลูกตีก็บ่ใครอยากไปไสคือกันเนาะ คือบอกว่าเฮาบ่ได้กลับมาบ้านโดนจั่งซี้ค่ะก็อยากอยากอยู่กับครอบครัวอยากอยู่กับพี่กับน้องจั่งซี้นะคะ บ่คิดอยากไปไสใดๆ จะข้ามไปฝั่งนู้น ก็ถึงจ้ะ เมื่อกี้ลุงเพิ่นก็เก็บอันนี้ไปให้ค่ะ เมื่อก่อนเพิ่นบอกว่าอันหน่อขะแหนงมันแฮ่งใหญ่กว่านี้แฮ่งมีคนมาสางออกสางออกมันสิใหญ่ ต้องมาสางแต่งมันเรื่อยๆจ้ะก็มันค่อยสิใหญ่ วันนี้มาคนเดียวเนาะ ตีนะคะตีชอบกินอาหารบ้านๆอาหารฝรั่งบ่ค่อยเท่าใดดอกค่ะ อาหารบ้านๆเฮาเนี่ยแซ่บที่สุดแล้ว อาหารลาวๆมาที่มาเก็บอยู่นี่ หน่อบ่ค่อยใหญ่ล่ะ ไป เอาฟังทางพุ่นเพราะนั้นได้เก็บ เนี่ยหน่อใหญ่มัน นี่ หน่อสิบ่แซ่บ แกงกินเพราะเอาเจาะสิค่ะ นี่โอ้ยนี่ลองดูลองดู ลองดูจ้ะเห็นนะ อืม เปาะเปาะนั่นก็ เอฟ ซี มาเล่นน้ำค่ะ คุณยายเหมยขอบคุณสำหรับของฝาก เด้อค่ะเด้อมาเล่นน้ำ ก็เอาของมาให้กินพร้อม อืม เนี่ยนอนนี่ ง่ายหนึ่งจ้ะ อืม เดี๋ยวหน่อยใหญ่ๆไปดีกว่าเนาะเพราะนอนหน่อยการปอก ว่าแต่เอ่ยได้จ้ะพี่น้องอยากกินใด ได้กินหมดเด้เพิ่นหาไว้ให้กินไหมค่ะ พี่น้องก็ได้ ปกติบ่ค่อยได้กลับเด้เนาะ ให้ลูกให้หลานได้กิน อืม มันแกงหม้อบักใหญ่หนึ่งหั้นติบ่ได้ถ่ายตอนแกงเนาะ แกงแล้วก็กินโลดค่ะ นี่ คลิปก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกค่ะพี่น้อง ตั้งใจว่าจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ไปไสเด้อค่ะก็เลย บ่ได้เฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะ ส่วนมากอยู่แต่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลย ไปดูแขนงตรงนี้สิ ฟังทางนี้ นี่แขนงค่อยใหญ่จ้ะ อืม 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 โอ้ เอาอีหยังล่ะ โอ้ยลม ใช่ละ มันสูงละ แขนงมันสูงละ พอแล้ว เบิ่ง เพิ่นพี่น้องหามาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนั้นตะไคร้ได้เนี่ยเพิ่นตัดมาให้ ที่สมาแพ็คใส่ถุงเนาะ
มา
วันเตรียมตัววันนี้ มันก็ในแห้งอยู่ได้แล้วแห้งนับถึง
หากินกับดักแด้หรือมั้ย ได้นี่
อืม
นี่บอกว่านี่ไง
เยอะแยะเลย ลงไป
โอ้ แล้ว เอากินสามมื้อเพชรเลย
อาจารย์มาต้องค้นมากก็ได้อาจารย์
ฮะ
มันได้แล้วเนี่ยมันหลายแล้ว
ยัง
อันนั้น
ใช่
ซินไข่เออ
บ่แล้ว บ่เอามันบ่
บ่บ่เอาแล้วมันได้หลายแล้วมันจะมันสิหนักโพด
คนถามอเมริกา
โอ้ยอยากกินอยากกินนี่เนาะ มากูบินไปเนาะ
ลิปสติกก็ลิปสติกอเมริกาดิ
เออเดี๋ยวไม่
ลุงเดาเขา
เอาหนูเอาไปตากไว้
บอกว่าสิเอากระตาก
เอามาเดี๋ยวว่าง
แล้วมึงก็บอกมึงเอามีมีเป็นพึ่งออตี
ใส่ถาด ฮะ
เตียงตัวนี้
งานบุญ งานบุญ
มันไปเอาตาเสา
นะคะเตรียมคอน
กาอยู่ผู้หนึ่งดังไฟหนึ่งเขาอยู่มัน
ตากับนอร์เวย์ อืม
ตื่นสวย
ไปจ้ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ
เดี๋ยวมึงอย่าไปกรุงเทพแล้วสิตังให้
สวัสดีค่ะ